วันนี้เราจะมาแข่งหาเหรียญใต้น้ำ
เย้
และผู้เข้าแข่งขันของเรานั่นก็คือ5คนนี้ คนแรกน้องวัน คนที่2น้องหลิน คนที่3น้องปินปิน คนที่4น้องเพชร และคนสุดท้ายน้องบิว และกติกาเป็นยังไงนะแพตตี้
เฮ้ยกติกากุ๊กกุ๊ก
นั่นแหละเป็นยังไง
เนี่ยกติกาง่ายๆเลยก็คือใครงมหาเหรียญได้เยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ซึ่งเราอ่ะจะนับคะแนนตามมูลค่าของเหรียญ
อุ้ย
ซึ่งถ้าใครได้เหรียญ500เราก็จะนับคะแนนไปเลย500
แล้วถ้าได้เหรียญหนึ่งนี่ล่ะ
ก็1คะแนนไงกุ๊กกุ๊ก
โอ้โห งั้นเด็กๆก็ต้องพยายามหาเหรียญ500นะคะ ถึงจะได้คะแนนเยอะอ่ะ เอามา เรามาโปรยเหรียญเลยละกันอ่ะพอไหมคะ
พร้อมค่ะ
โปรยเลย
ค่อยๆโปรยนะ เด็กๆทุกคนเล็งเหรียญไว้นะ
ออก
เฮ้ยมีอันหนึ่งจะเข้าหลุมแล้ว จริงด้วย
จริง
บอกพี่กุ๊กดีกว่า
ด้วย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะคะ
มันมีเหรียญหนึ่งอันจะเข้าหลุมแล้วค่ะ
หลุมเหรอ นั่นมันรูดูดน้ำนี่เฮ้ยถ้าเหรียญเข้าไปอ่ะ เครื่องกรองต้องพังแน่เลยแพตตี้
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกกุ๊กกุ๊ก
อ๋อเด็กๆช่วยกันเอาเหรียญตรงนั้นออกมานะคะอัน
ใช่ค่ะเอาออกมาเลยค่ะ
นั้นจะเป็นเหรียญ500โอเคอ่ะไปเอาต่อเลยนะคะ
เอาต่อเลยค่ะ
3 2 1โอ้โหทุกคนหุ้ยแพตตี้เธอเชียร์ใครอะใน5คนเนี่ย
โอ้ยฉันเห็นแล้วนะหน้าตาของผู้ชนะก็คือน้องปินปินไง
จริงเหรออุ้ย่ฉันว่าเด็กผู้ชายชนะชัวร์ผู้หญิงอะดำน้ำไม่เก่งหรอก
ใช โอ้ยเธอดูถูกมองผิดมองใหม่นะจ๊ะ
อุ้ยเหรอทุกคนว่าผู้หญิงหรือผู้ชายชนะคะถ้าคิดว่าผู้หญิงชนะให้กด1ถ้าคิดว่าผู้ชายชนะให้กด2อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์นะหุ้ยดูดิดำน้ำโอ้โหน้ำขุ่นมากเลยอะ
โอ้โห โอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นเงินใต้น้ำเลยกุ๊กกุ๊ก
อุ้ยทำไมคอมเมนต์ขยันขันแข็งกันเวอร์อุ้ยแพตตี้ แต่เดี๋ยวนะเหรียญที่มันไปอยู่รูนะมันจะไม่อันตรายใช่ไหมน่ะ
อุ้ยไม่เป็นไรหรอกกุ๊กกุ๊ก
แต่มันเป็นเหรียญ500แน่เลยฉันสังเกตได้
โอ้แต่ฉันว่าใช่อะมันอันใหญ่สุดแล้วน่ะ
เพชรได้กี่อัน
ผมได้เท่านี้แล้วครับ
เอ๊ะน้อยมากเลยไปหาเพิ่มเลย
โอ้ยมีอยู่ไหมเนี่ย โอ้โหเราได้เหรียญเยอะเราต้องชนะแน่เลย อุ๊ยจริงสิมีเหรียญตรงหลุมไปเอาดีกว่า
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะน้องปินกำลังจะไปหาเหรียญตรงนั้นเหรอ
เอ้ยไม่เป็นไรกุ๊กกุ๊กดีแล้วล่ะแบบให้น้องเก็บมาให้ไง
อ๋อ
นี่ไง นี่ไงคะหลักฐานนิ้วปีนหลุด
รีบพาไปโรงพยาบาลก่อนไปสิไป
A few moments later.
โอ้ยแพตตี้ไปโรงพยาบาลน่ะดีนะที่หมอเขาต่อนิ้วได้อะ
โอ้ยกุ๊กกุ๊กโอ้ยฉันละตกใจหัวใจจะวายตาย
โอ้ยฉันโอ้อีปั้นหวันแขวนล้ำลึกบุเบื่อ
เฮ้ยแล้วทำไมสาเธอยังเสียงดังอยู่เนี่ยกุ๊กกุ๊ก
อะไร อ๋อเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ยังเล่นกันอยู่เหรอเฮ้ยเด็กๆทำไมยังเล่นกันอยู่อะคะ
ก็รอพี่นับคะแนนไงคะกว่าจะกลับมานะหนูเปื่อยหมดแล้ว
ว้ายเปื่อยหมดแล้วโอ้รีบนับคะแนนดีกว่าไม่งั้นก็ไม่ได้กลับบ้านกลับจอง
โอเคงั้นนำให้น้องเลยมา
อ๋อไป
เริ่มจากน้องหลินนะจ๊ะ502เหรียญ 1,000 น้องหลินคนแรกได้ 1,700 คะแน
เย
น เย้อะคนต่อไป
้
คนที่สองก็คือน้องวานนี่ ไอ้น้องวานได้901 บาท
เย้
คนที่สามนี่ไม่ต้องคิดเยอะเลยนี่258 บาท <laughs> คนสุดท้ายนะนี่มี600เย้ ใครน้อยสุดในนี้
ผมครับ
สรุปเกมนี้น้องหลินเป็นผู้ชนะ เย้ อ่ะโอเคกลับบ้านตี
อ่ะไปกลับบ้านไป
3แล้วไป
กลับบ้านเราไปเถอะ
อ้าวพี่เพชรของรางวัลอ่ะ ของรางวัลเอามาให้ก่อน